สลัมสแลมดังเลยเหรอ
งั้นโตแล้วทำไมไม่รู้จักเลย
อุ้ยอะไรล่ะหล่นลงนั่นนะ
ไหนวะ
นั่นระวังแอปติดจะด่าเอา อย่าให้มันหล่นเด้อ มันเล่นยังไงล่ะสลัม
มันเป็นบ้านคนนะ สลัมเขาจะเรียกกันแบบนั้น
อ๋อสลัม เหมือนสลัมคลองเตยนะเหรอ คนอยู่เยอะๆนั่นเหรอใช่ไหม รู้จักสลัมคลองเตยไหม
ไม่รู้จัก
ก็มันเป็นบ้านคนที่มันอยู่ชิดๆกันนะ
เออนั่นแหละ
ก็นั่นแหละสลัม
เออ
บ้านคนอยู่ติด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 กันนะ
<laughs>
ใช่ไหม เอาแล้วเอามาเล่นยังไง
น้าเคยดูหนังเรื่อง อะไรบ้าง
นาง12
อีกหนึ่ง
ปลาบู่ทอง <laughs> อะไรล่ะ ขวัญฟ้าหน้าดำงี้เหรอ
โอ้ย เคยดูไหมยายป้าเกลือยายหัวปลาคอน
ไม่รู้ การ์ตูนเหรอ
แล้วเคย ดูไหม
ค่อยดูอะไรล่ะ
เกมร้ายเกมรัก
เล่นเกมกันเหรอ
เคยดู หงฟ้าไหม
หงฟ้า อ๋อเขาเป็นหงส์กับการเหรอ
โอ้ย เคยดูอ้อยควันไหม
สาวน้อยอ้อยควั่นเคยดู
เคยดู
อ๋อแต่มันนานแล้วนะสาวน้อยอ้อยควั่นตั้งแต่น้าเป็นเด็กนน
ใช่
มันนานมากแล้วนะ
เฮ้ยแล้วเคยดูอกธรณีไหม
ไม่เคย
อ๋อ
เคยดูแต่ อเจ้า
เออเนาะ
อืม
ตอนหนูนอนกับน้าแหมน้าไม่เปิดอเจ้าให้หนูดูเลย
เอาตอนไหนล่ะ
ตอนนั้นแหมอะตอน
เอาไหนว่า FJ ว่าให้มานอนด้วยนั้นนะ FJ ให้100หรอ <coughs> ใช่ไหม นายได้ยินว่า
ใช่
มีใครมานอนหรือยังล่ะ
ก็บอกไว้กันแล้วนะ
ว่า
เออแจมนอนวันเสาร์
เอาก็พรุ่งนี้สิวันเสาร์
หนูนอนวันศุกร์กับแพม
วันนี้สิวันศุกร์ ใช่ไหมก็วันนี้สิวันศุกร์
เออเนาะ
เขาใส่น้ำอะไรอ่ะขนมจีนข้าวปุ้นน่ะ น้ำอะไร
น่าจะเป็นน้ำเงี้ยว
ฮะ
น่าจะเป็นน้ำเงี้ยว
น้ำเยี่ยวเหรอ
น้ำเงี้ยว
มันคือเยี่ยวเหรอ
แม่
มันคืออะไรเหรอ
มันคือน้ำเงี้ยว <laughs>
มันทำมาจากอะไร
มันทำมาจากน้ำอะไรนี่แหละ
ไม่ใช่น้ำป่นหรือเปล่า น้ำป่นหรือเปล่า
ไม่
น้ำปลาร้า
ไม่
เมื่อวานน้าก็กินนะน้ำปลาร้า
<laughs>
หรือว่าน้ำกะปิ
น้าชอบอะไรน้าต้องคิดดีเลย
น้ำปลาร้า
โอ้ยไม่ใช่ ไก่ FC กับพิซซ่า
ไม่ชอบชอบไก่เขาสวนกวาง
แต่หนูไม่ชอบพิซซ่าโคตรเลย
ทำไมอ่ะมีแต่แป้ง
เลี่ยนมากเลยอะแล้วก็มีแต่แป้งด้วย
ต้องกินไก่ย่างเขาสวนกวาง
เออ
number one
น้าเคยไป ฟาโรไหม
ที่มีม้า
มีกระต่ายมีอะไรอ่ะ
เอาเหรอเราต้องไปถ่ายคลิปกันนะเนี่ย
ใช่ มีสัตว์แล้วก็มี สาวเมโนตี้ด้วย
ฮะ
สาวเมโนตี้
เมโนตี้คืออะไร
โอ้ยล้อเล่นไม่มีหรอกแต่
โคโยตี้
น้อยลืม
จะมามันมาโยตี้อะไรเหรอ
<laughs> โคโย
จะมาเต้นทำไมจะมาเต้นให้ม้าดูเหรอ
ไม่ใช่ แล้วก็มีไอติมกินด้วยแล้วก็ข้าว
เอาเธอไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ไปตั้งแต่
ใครพาเธอไป
ป้ามีเพื่อน
เอาเหรอ
ชื่อพ่อเอใจดีมากเลย
อ๋อคนที่ไปปีใหม่กันน่ะเหรอ
ใช่ ไปทุกอย่างเลย
อืมอืมอืม
ชวนไปไหนก็ไป
อืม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 
ซื้อขนมให้ด้วยอร่อย
อ้าวเหรอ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  เอากินให้มันหมดเร็วๆกี่บาทละนั่นข้าวปุ้นน่ะ
10
10 บาทเหรออืม เอากินเราจะพากินอั่วกบ เอากินให้มันหมด ตั้งใจกินซื้อมาแล้วเสียดายตังค์